พูดแบบไม่อาย ปลาคาร์ฟ เชิญยิ้ม บ้านและรถโดนยึดหมด เหลือเงินหลักร้อย ไม่ขอรับบริจาคไม่รบกวนใครดีกว่า เพราะทุกคนเดือดร้อนหมด ปลาคาร์ฟ เชิญยิ้ม จำต้องปล่อยบ้านและรถโดนยึด ยืมเงินพี่สาวและเพื่อนฝูงใช้ประทังชีวิต ตอนนี้เจ้าตัวอาศัยอยู่ที่บ้านพี่สาว และหารายได้จากการทำเครื่องดนตรีขาย และก็ขายไม่ได้อีก เพราะโควิด สิบเก้า นักดนตรีก็ไม่มีงาน แล้วก็ไม่มีกำลังที่จะมาซื้อ ตลกชื่อดังปลาคาร์ฟยอมรับว่าช่วงนี้ลำบากมาก ตนพูดแบบไม่อายเลยว่าเงินเก็บในบัญชีตอนนี้เหลืออยู่แค่ไม่กี่ร้อยบาท เพราะตั้งแต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ร่วม สอง ปีเต็มแล้ว ที่ตนไม่มีงานเลย ต้องควักเงินเก็บมาใช้ ทั้งนี้ปลาคาร์ฟเผยอีกว่า แต่ก่อนหากไม่มีงานในวงการบันเทิง ตนก็ยังมีทำเครื่องดนตรีขายเป็นอาชีพเสริม ซึ่งก็ขายดีพอสมควร รวมถึงยังมีคณะดนตรีปอปิ่นงาม รับจัดงานบวชงานแต่งงานศพทั่วราชอาณาจักร ซึ่งก็มีงานเข้ามาตลอด แต่พอโควิด สิบเก้า เข้ามารายได้ทุกทางก็หายเกลี้ยง ทำให้ตนไม่มีรายรับเลย มีแต่รายจ่าย ตกแล้วค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่ากินก็ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งตนก็เลยจำเป็นต้องปล่อยให้บ้านกับรถถูกยึดไป ตอนนี้อย่าว่าแต่ตัวเองเลย ทั้งประเทศอาชีพอิสระอย่างพวกเราเป็นนักแสดง สอง ปีเต็มๆไม่มีงานเลย ต้องอยู่บ้าน ก่อนหน้าโควิด มีงานวันละ สี่ถึงห้า งานก็อยู่ได้ ตอนนี้ไม่มีเลย ต้องเอาเงินเก็บมาใช้ ใกล้หมดแล้ว เหลือไม่กี่ร้อยบาท ผมพูดตรงๆไม่อายเลย บ้านรถปล่อยยึดหมดแล้ว ไม่มีเงินจะส่ง ตอนนี้ย้ายมาอยู่บ้านพี่สาว ผมจะไม่ขอรับบริจาคอะไร เพราะทุกคนลำบากกันหมด ไม่รบกวนใครดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด